ฮัลโหล
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
เป็นจังได
เป็นยังไงหงายเงิบแล้วลืมแม่ตัวเขียนไว้งวดก่อน
<laughs>
ไอ้เจ้ามาผู้เดียวตัวมันเข่าเนาะอามเงยวะ
เออ ผมบัดไอ้มื้อนั้นน่ะบัดไปเอาแต่เลขตัวใหม่เพิ่น
ถูกโตดเนาะ
เอาแต่เลขไอ้ที่
เอ้ยอย่างว่าเสียดายก็เสียดายอยู่
ไปเน้นแต่40ลืมเอาตัวเก่ามาโชว์นำผมบ่ได้เอาไปนำนะมื้อนั้นนั่น โอ้ยแม่นของเพิ่นอีหลีเนาะ
เจ้าได้ลงพุทธบ่ไอ้ฟังมาผู้เดียวน่ะ
ก็ลงแล้วเนาะ
โอ้ยว่าไอ้พ่อแม่เอ้ยคือบุญบ่ฮอดพ่อเทื่อเนาะว่า
เออ
หมู่เพิ่นอยู่เกาหลีที่เพิ่นถือโตด
เพิ่นบ่ได้เอาหกกลับเนาะ
แม่น
เสียดายหลาย โอ้ย มาสามตัวเลย269
269ยังว่า
<laughs> อัน
ผมเขียนไว้อยู่แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อผมเด็กน้อยมันเอาไปโยนถิ่มทางอื่น
ไอ้219ถ้าตัดเล่นมันก็เข้า บนอีกอยู่เด้
แม่น เออคันมันเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะ
มันเข้าแต่บน เพิ่นให้219กับ269แต่ไอ้269ที่มันมาสามตัว
เออ เต็มเต็มเลยยังวะ
แม่นของเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่
แต่เพิ่นมาเฮ็ดให้เสียหลักช่วงที่เพิ่นมาเน้นล่าง40นี่แหละ
เออนี่ว่า ไอ้315นี่แหละเฮ็ดให้เสียหลักนี่กับ04นี่เว้ย
<laughs>
ตายตายตายวะ เต้ล่มสองเทื่อ หงายเงือบสองเทื่อเลยโอ้ยน้อง
<coughs> เจ้าของเพิ่นโทรมาบ่อาจารย์ผู้ให้เลขเพิ่นโทรมาบ่
ยังบ่ทันเห็นเพิ่นโทรมาเลยแหม
ค่ายากเก็บ มะขามอยู่บ่
แม่นแล้ว
ทั้งผมก็เงียบเลย FC ก็คือสิบ่ได้ซื้อนำหรอวะ
แม่นเหรอวะ
เพราะว่าไอ้งวดแรกเนี่ย85เป็นเหตุนะ
นี่ละ
เออ ผู้ลางคน
เรื่องของเรื่องนั่น
งวดก่อนนั่นผู้ลางคนหมดไปหลายหมื่นได้เลขนั่นน่ะ มั่นใจครับงวดไอ้85นั่น
โอ้ หงายสองงวดแล้วเนาะนี่เนาะ
เออเอาง่าย
ไอ้โตถือกับบ่เข้าถือปานนี้
ว่าสิได้ลดเลยบ่ได้ซ้ำ
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็บ่หงายได้งวดนี้เพิ่นเข้าสามโตได้หรอ
ตายตายตาย แม่น วันนี้เพิ่นก็มันบ่น่าอายปานใดดอก เข้าสามตัวตรงอยู่
บ่ตรงก็ถือว่า
สามตัว
มันบ่ตรงก็ถือว่าถืกสามตัวอะไหม แม่นบ่
แม่น ไอ้ 219 ก็เข้าเนาะ ตัดเลนกับตุ้มว่าซั่น โอ้ย ว่าเฮาคือซัวแต่ว่า
ซัวแต่ว่า เออ
โอ้ย จังแม่นเนาะ
คนเบิ่งคลิปก็หลายอยู่ แต่เพิ่นสิได้ซื้อนำบ่ก็บ่จักแล้ว
แม่น มันแล้วแต่บุญเขาบุญเฮาจ้ะ
แม่นครับ บุญเฮานี่ผมบ่ได้สนใจซะแหม
<laughs>
เอฟซีว่าเห็นโทรมาหลายรายอยู่ จ่มเวิดๆ อยู่ ไปหนักแต่ 40 แล้วว่าซั่น
แม่นแล้วเนาะ โอ้ย คันบ่ 40 04 บ่มาผ่านนะ เต็มๆ เลยยังวะ เลขนี่
ไอ้ลางคนก็บอก บ่แม่นเพิ่นเบิ่งผิดบ่ ระหว่างศูนย์มันมีหัวสองหัวมันเป็นแปดได้ว่าซั่น <laughs> ว่าไปพุ่นอีกแล้ว
ก่อนเด้อ จับเส้นให้ลุงก่อน
ฮะ เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่
จับเส้นให้ลุงก่อน
เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวอีกจัก 2 นาที ไอ้อาจารย์ เอฟซีเพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่าให้อาจารย์ทางพุ่นเฮ็ดเร็วๆ แน่ เพิ่นว่าเพื่อได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
เอาอีกแล้วอ่ะติ
บ่ทันเข็ดเด้
ก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ไว เพิ่นว่า
เพิ่นบ่อยากให้ลง
เอฟซีเพิ่นอยากได้ไวเนาะ
เออ แต่เอฟซีอยากได้เร็ว แต่ว่าเพิ่นนี่บ่อยากเฮ็ดเร็ว
แม่น เพิ่นว่าย้านลืม เพิ่นว่า
ป้า พออยากมีค่าน้ำมันแล้วไปหาเพิ่นอยู่ฮอดหม่องบ่โลดวะ
เออ มีค่าน้ำมันก็อยากไปนำอยู่แล้ว ไปเห็นตาเพิ่นแน่เนาะ
เออ ค่าน้ำมันไปกลับก็สิเติบหนึ่งอยู่ ไกลปานนั้น บอก ซอยบอกเพิ่นเด้อ
มากลับก็จะได้ไล่ตัว ค่าน้ำมันเอากับเพิ่นได้ตัวเนาะ
<laughs> ไปเบิ่งเขาเฮ็ดโลดนะเนาะ คือสิคักอยู่เด้ นั่นแหละ ถ้าเพิ่นโทรมาหรืออาจารย์โทรไปก็บอกให้เพิ่นฟ้าวๆ จักหน่อยหนึ่งว่าซั่น เอาจักกลางงวดก็ได้ ครับ เอาจักกลางงวดเนาะ
เพิ่นเอาจักหม้อสมุนไพรนั่น
เอาหม้อเดียวครับ
ครับ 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 เดี๋ยวจัดส่งให้มื้อนี้ละ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เอาเฮ็ดงานต่อครับ อาจารย์ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม
ครับ